ในตัวอย่างสวยมากคมกริบแต่พอของมาถึงโอ้โหเหมือนรูปภาพปริ้นสีส่งอาจารย์ภาษาไทย
อัสสลามุอะลัยกุมครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องต่างศาสนาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่กับบังเนี่ยพามาหิวฮาลาลกันที่ร้านกรอบรูปเฮ้ยฟังแบบนี้อาจจะงงกรอบรูปมันกินได้ด้วยเหรอมันถึงมาหิวฮาลาลเนี่ย อันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของคำว่าฮาลาลกับฮาลาลที่ต่างศาสนาคุ้นเคยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าหากว่าใครรู้ถึงความแตกต่างแล้วก็กรอวิดีโอไปนิดหน่อย แต่ถ้าหากว่าใครไม่รู้ก็ขออัญเชิญพี่บังเลยครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนูรุดดีนนะครับผมหรือว่าพี่บังจากเพจพี่บังครับแหมรู้สึกได้รับเกียรติมากๆเลยที่ได้มาออกรายการนี้กับบังในวันนี้นะครับ มาเรามาเริ่มต้นเข้าเรื่องกันที่ฮาลาลนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยต่างศาสนาเพื่อนพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยจะรู้จักฮาลาลจากตาฮาลาลรูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้รูปทรงแบบนี้จากผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าสินค้าอื่นๆนะครับผม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันคือตราฮาลาลตราฮาลาลเนี่ยนะครับผมก็คืออย.สำหรับมุสลิมที่รับรองว่าเฮ้ยอาหารเนี่ยมันไม่มีส่วนผสมของหมูหรือว่าสิ่งที่ผิดหลักการศาสนานะ ส่วนคำว่าฮาลาลอย่างเดียวนะครับผมแปลว่าอนุมัติ อนุญาตหรือสิ่งที่ถูกอนุมัติสิ่งที่ถูกอนุญาตนั่นเอง ไม่ได้จำกัดความอยู่แค่อาหารการกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าอะไรต่างๆ นานา ทุกสิ่งทุกอย่าง everything จริงๆกับเบลเนี่ย ถ้าหากว่าสิ่งนั้นไม่ได้มีอะไรขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม ถือว่าเป็นฮาลาลครับผม
ก็ตามนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านต่อเลยดีกว่า ส่วนนี้ขอตัวพาพี่บังไปหาหมอก่อนนะคะ สงสัยช่วงนี้ไบโพล่ากินแน่ๆ
สวัสดีครับ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ที่จริงแล้วผมเป็นมุอัลลัฟมา 14 ปีแล้วครับ แต่ที่คุยกับคุณพี่บางเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า 14 ปีเนี่ยไม่ใช่มุอัลลัฟแล้ว เป็นมุสลิมเต็มตัวแล้ว ก็เอาตามนั้นเลยก็ได้ครับ ผมเนี่ยเป็นมุสลิมคนหนึ่งที่มีอาชีพขายรูป มีอาชีพขายภาพ รับทำกรอบรูปอะไรพวกนี้ครับผม ในตอนที่ผมนั้นยังอยู่ศาสนาเดิม พวกรูปภาพอะไรพวกนี้ก็จะมีบ้างที่มอบให้กับทางสถานที่ที่ปฏิบัติในทางของศาสนา ให้เอาไปขายเป็นงานศิลปะพอได้เงินกลับมาก็เอามาสร้างเอามาต่อเติมเป็นบุญเป็นกุศลอะไรกันไปสำหรับในทางของศาสนาเดิมผม แต่พอผมมาเป็นอิสลามแล้วเนี่ยความเชื่อในด้านรูปภาพอย่างเช่น บางคนที่เชื่อว่าแขวนม้าไว้ในบ้านจะเจริญก้าวหน้า ความเชื่อแบบนี้มันไม่มีในอิสลาม หรือแม้แต่จะแขวนรูปภาพของคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เลยอยากจะทำให้อาชีพตรงนี้เนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์ได้ ไปเห็นบ้านเพื่อนแขวนรูปของกะบะ มีคำภาษาอาหรับว่าอัลเลาะห์ไอเราก็เลยเฮ้ยแบบนี้ทางศาสนาก็ให้ทำได้นี่นา ศาสนาห้ามไว้บางสิ่ง แต่บางสิ่งก็สามารถที่จะทำได้ ก็เลยลองไปซื้อก่อน สั่งมาจากเมืองนอก ปรากฏว่าไม่ตรงปกอีกครับผม ในตัวอย่างสวยมากคมกริบแต่พอของมาถึงโอ้โหเหมือนรูปภาพปริ้นสีส่งอาจารย์ภาษาไทย ก็เลยลงมือทำเองซะเลย เนื้องานของผมเนี่ยก็จะให้อารมณ์ไปทางภาพผืนผ้าใบ เหมือนเป็นภาพที่บรรจงลงมือวาดเอง รายละเอียดนี้ไม่ต้องห่วงครับผมสวยงามหยดย้อย ที่สำคัญนะครับมันจะคงทนกว่างานผืนผ้าใบจริง ๆ เพราะว่าผมนั้นนะใช้เครื่องคุณภาพสูง รับรองว่าสีสันแล้วก็รายละเอียดที่ได้ออกมาเนี่ยจะสวยแล้วก็งดงามดูมีราคามากๆ ในตอนนี้ถ้าใครมาร้านผม ก็จะยังเห็นว่ามีรูปภาพที่ผิดหลักการของศาสนาเนี่ยแขวนอยู่ตั้งโชว์อยู่ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นอาชีพเดิมผมที่ทำมานานแล้ว ส่วนความคิดริเริ่มที่จะมาทำในส่วนนี้ อยากที่จะมาทำในตรงนี้ มันเพิ่งริเริ่มเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อนนี่เองครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ดี 100%แต่กำลังจะดีนะ ถ้าไปได้สวยกับสิ่งนี้ในอนาคต ในส่วนของกำไรก็จะนำไปต่อยอดในทางศาสนาอิสลาม เหมือนที่เคยทำในตอนที่อยู่ศาสนาเดิมครับ ทนุบำรุงมัสยิดทำทานทำบุญบริจาคเพื่อศาสนาเพื่ออิสลาม เพื่ออัลลอฮ์ต่อไปครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์แม่ถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ดีมากๆ เป็นความคิดที่น่ารักตะมุตะมิที่สุดเลยนะครับผมสำหรับในตัวของบังเนี่ยที่ได้มาถึงสถานที่มาถึงร้านแล้วก็มาดูมาเห็นมาสัมผัสมาแตะต้องด้วยกับตาของตัวเองด้วยกับนิ้วมือของตัวเองเนี่ยอยากจะบอกเลยนะครับว่างานเนี่ยเนียบมากแล้วก็ดูสวยงามคมกริบกันเลยทีเดียว แต่ทุกคนอย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะครับจนกว่าจะได้ดูด้วยตาของตัวเอง หรือว่าจะได้สัมผัสด้วยปลายนิ้วมือของตนเองนะครับผมถ้าหากว่าใครอยากที่จะมาเดี๋ยวบังจะทำการทิ้งพิกัดไว้ให้ หรือใครอยากที่จะสั่งซื้อเชื่อใจบังสุดๆ ก็สามารถทักเข้าไปขอซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวบังจะทำการทิ้งช่องทางออนไลน์ไว้ให้สำหรับวันนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ 1 2 3เอ๊ะเดี๋ยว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 นอกจากงานภาพแล้วนะครับผมทางร้านเนี่ยเขายังมีงานอื่นๆอีกนะ ที่แบบว่าเป็นในทางหลักของศาสนาอิสลาม สวยงามมากๆ แต่ละงานแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยบังดูแล้วอยากได้มากๆเลย นี่ถ้าไม่ติดว่าจะต้องเก็บตังค์ไปเลี้ยงบุฟเฟ่ลีนานะครับบังจะจัดทุกอย่างที่ที่ร้านบังเขาขายเลยอะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครอยากได้แบบไหนอยากลองแบบไหนอยากซื้อยังไงจะดูจะหาชมอะไร ก็ตามไปคุยกันเองแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นี่กับบังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ 1 2 3 อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ